ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตรงกับวันสงกรานต์แล้ว เทศกาลปีใหม่ไทยนั่นเอง ก็พักยกจากโควิด สิบเก้า เข้ามาที่สวนป่านาหมอกันดีกว่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนป่านาหมอของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกพลวงหมู่ สิบเอ็ด ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีนี้นะคะ ผลผลิตของเราเป็นผลไม้ทองคำออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เยอะกว่าปีที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ออกทุกต้นนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าเราก็จัดการดูแลให้เรียบร้อยก่อนที่ฝนจะเข้ามานะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ช่วงที่เรามีการตัดแต่งผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกก็โตขึ้นประมาณเหรียญบาท เหรียญบาทแล้วนะคะ สีเขียวๆสวยงามเลย ใครที่ชอบชื่นชอบในความอร่อยกลมกล่อมหวานธรรมชาตินะคะ ก็ต้องมาชิมนะคะ อินทผลัมจากสวนป่านาหมอ Lava dates ของเรานะคะ อันนี้ต้นนี้ต้นนี้มีทั้งหมดหกจันนะคะ ต้นนี้จะมีสอง สองล็อตด้วยกัน ล็อตแรกนี้จะมีทั้งหมด ทั้งหมดสี่จัน อันนี้จะเป็นล็อตที่สอง ล็อตที่สองลูกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ เท่ากับมะเขือพวงนะคะ ส่วนล็อตแรกที่จะออกมานี่น่าจะได้ชิมก็ประมาณเดือนพฤษภาไปปลายเดือนถึงมิถุนายนนะคะ จะเริ่มเข้าสู่โหมดสีเหลืองแล้วก็เริ่มมีรสชาติหวาน ตอนนี้ก็มันเริ่มข้างในมันมันเริ่มมีแกนข้างในแล้วล่ะค่ะ เริ่มจะแข็งๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ดูว่าโอ้หนัก <laughs> หนักมากเหมือนกันนะคะ มาดูตรงจันตรงนี้กันบ้างนะคะ จันนี้จะใหญ่หน่อย อันนี้เราจะคลุมด้วยผ้าตะข่ายเพื่อกันแมลงนะคะ แล้วก็จะคลุมข้างนอกอีกชั้นหนึ่งด้วยกระดาษชุนฟงเพื่อให้สีสันของเขาสวยงามนะคะ ดูนะคะ ดูอวบอ้วนดี <laughs> จังเลยเนาะ ว้าว สวยงามมาก อย่าลืมนะคะ ก็แวะมาชมมาชิม มาช็อปนะคะ มาให้กำลังใจกันได้ นี่เริ่มออกเหลืองๆแล้วนะเนี่ย ขอชิมก่อนได้ไหม <laughs> ขอชิมสักนิดนึง เป็นไงบ้าง อืม เริ่มมีหวานนะคะ แต่ว่าก็จะมีความฝาดติดตรงเปลือกนิดๆ ต้องรอให้เขาแก่จัดแล้วก็เหลืองแล้วก็ได้ตามอายุจริงๆ รสชาติต้องดีกว่านี้แน่นอนค่ะ อันนี้คุณหมอทำเองด้วยฝีมือตนเองนะคะ อย่าลืมมาแวะชมแวะชิมแล้วก็มาซื้อนะคะ ซื้อหาเอาไปชิมได้นะคะ หรือว่าเอาไปรับประทานได้อร่อยที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีผลผลิตของอินทผลัมสวนป่านาหมอ โอ้โห หนักอ้นต้นพัฒนาเลยนะคะ อืม น้ำหนักมาแบบเยอะมากเลย เผลอแป๊บเดียวเอง อีกไม่นานแล้วนะคะ ประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนี่ก็เริ่มมีผลผลิตอินทผลัมออกมาจัดจำหน่ายให้กับทุกๆท่านแล้วค่ะ ก็หลายๆท่านที่ติดอกติดใจปีที่แล้วพลาดพลาดที่จะได้รับ รับประทานนะคะ ก็ปีนี้ อย่าอย่าพลาดค่ะ ปีนี้จับจอง pre-order กันได้เลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อร่อยมาก
คือแบบเหมือนวิ